สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอเครื่องมือการจัดการที่ทำให้ธนาคารกสิกรไทยประสบความสำเร็จ ธนาคารกสิกรไทยเป็นหนึ่งในธนาคารที่มีความสำเร็จสูงในประเทศไทย ซึ่งมีการใช้เครื่องมือการจัดการหลายอย่างในการบริหารการจัดการองค์กร เพื่อให้ประสบความสำเร็จดังกล่าวได้แก่ 1. การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ธนาคารกสิกรไทยได้ลงทุนในเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างต่อเนื่อง เช่น การพัฒนาแอปพลิเคชันที่ทำให้การทำธุรกรรมทางการเงินผ่านมือถือสะดวกและปลอดภัย 2. การใช้ข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูลช่วยให้ธนาคารเข้าใจต้องการของลูกค้ามากขึ้น และสามารถรับบริการให้ตรงกับความต้องการได้อย่างแม่นยำ 3. การให้ความสำคัญกับลูกค้าธนาคารเน้นการให้บริการที่ดี และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้า 4. การพัฒนาบุคลากรการลงทุนในการพัฒนาทักษะและความรู้ของพนักงานทำให้ธนาคารมีทีมงานที่มีความสามารถ และพร้อมที่จะตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลง 5. การบริหารความเสี่ยง การมีระบบการจัดการความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพทำให้ธนาคารสามารถรับมือกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ดี 6. การสร้างพันธมิตรและความร่วมมือ ธนาคารมีการสร้างพันธมิตรกับองค์กรอื่นๆ ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการให้บริการ 7. การใช้กลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพ ธนาคารมีการวางแผนและดำ
เนินกลยุทธ์ที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ เพื่อให้สามารถเติบโตได้ในระยะยาว การใช้เครื่องมือเหล่านี้มีประสิทธิภาพทำให้ธนาคารกสิกรไทยสามารถสร้างความสำเร็จและรักษาตำแหน่งในตลาดการเงินได้เป็นอย่างดี